ช่วงอร่อยรอบโลกกับลีลาวดีฮอลิเดย์เราอยู่กันที่เมืองอามากุสะจังหวัดคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น และที่แห่งนี้คือหมู่บ้านซักคิสึเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีเสน่ห์ตั้งอยู่ริมทะเลอันสวยงามและเงียบสงบ ในช่วงนี้คุณเอ๋และคุณนิรุตติ์ขอพาคุณผู้ชมมาทานบาร์บีคิวโดยมีวัตถุดิบสดๆจากท้องทะเลกับร้านอามากุสะไคเซนคุระมาลิ้มรสชาติความอร่อยไปพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชม
มองดูสวยงามมาก
ชวนคุณนิรุตชวนคุณผู้ชมมาทานบาร์บีคิวถ้าบ้านเราเรียกปิ้งย่างปักใต้ญี่ปุ่นเนี่ยที่นี่ดังหลายอย่างคุณผู้ชมฮะปลาก็ดังกุ้งก็ดัง
ทุกอย่างสดสดมาก
หมึกนี่ก็สุดยอดปลานี่ก็สุดยอด
สดสด
โอ้โหหอยเชลล์นี่ก็สุดยอดหอยเป๋าฮื้อนี่ก็สุดยอดคุณผู้ชมครับ
หอยเม่นก็สุดยอด
หอยเม่นด้วยทั้งนั้นปักใต้แถวเนี้ยบอกเลยว่าอาหารทะเลเนี่ยสุดๆทั้งนั้นเลย ฮะ
โอ้ข้าวปั้น
วางด้วยสาหร่ายนะครับแล้วก็
นี่ทานกับ โอ้โหนี่
โอ้โหมีซุป
ข้าวปั้นอยู่ในหม้อเอาพี่เอ๋
2ชุดเลยขอบคุณครับคุณนิรุตขอบคุณมากครับ
ปิดฝาก่อนไหมปิดฝาก่อนไหมเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็น
ครับ ขอให้คุณผู้ชมดูหน่อยนี่มีสาหร่ายมาด้วยคุณผู้ชมครับ
เนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ยข้าวปั้น
นี่แล้วก็มีข้าวปั้นมาครบชุดเลย
เปล่าๆเลยนะ
เขาจะมาเสิร์ฟพร้อมๆกันกับตอนที่เราย่างนะฮะ เอาละ
อยากให้สุกทันทีโอ้พี่เอ๋เยอะไปหมดเลยมันนะ
เรียกว่าเยอะ ครับอาหารปิ้งย่างคุณผู้ชมเราทานตั้งแต่เด็กอยู่แล้วทานอะไรอะไรสุกก่อนสุกหลังเราพอทราบกันอยู่แล้วสบายมากนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้เราจะเริ่มต้นด้วย วาง
แกะกันก่อน วางข้างบนตรงนี้ฮะคุณผู้ชมนี่ฮะก็เชิญครับ
เขาสดมาก
ครับ
ให้
คุณผู้ชมหอยเชลล์ที่นี่เนี่ยดูสีสันเขาซะก่อน ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ต้องหาว่าใครเอาสีไปพ่นนะคุณผู้ชมครับ
เมืองไทยจะมีแต่สีขาวนะ
ใช่
นี่เรามีเหลืองกับส้ม
ฮะ มีทั้งเหลืองทั้งส้มเลยของคุณนิรุตต้องส้ม
อย่างสวย
คุณผู้ชมมาที่คุมาโมโตะมีสตรอเบอรี่รับประทานทั้งปีลูกใหญ่มากในหน้าของมันนอกฤดูกาลก็จะเล็กหน่อยเปิดห่อทานได้เลยเนื่องจากว่าที่นี่เขาปลอดสารพิษนะครับมีส้มนะครับมีลูกพลับ มีสาลี่คุณผู้ชมทานได้เลยมีข้าวอร่อยอร่อยมีโชยุไว้จิ้มทำเองหมดเลยโดยและรวมไปถึงนี่ ครอกเก้นะฮะคุณผู้ชมที่เนี่ยเขาบอกว่ามาต้องทาน
ผมทานแล้วนะ
มีทั่วญี่ปุ่นเลย
มาต้องทานผมทานแล้วนะ
หิว มีนักท่องเที่ยวหิวหนึ่งอัตรา คุณผู้ชม
ข้างในเป็นไข่หอยเม่นไงข้างในไง
อ๋อเป็นไข่หอยเม่นคุณผู้ชมดู โดยปกติจะเป็นมันฝรั่งนะครับมีครีม เมโยหรือมายองเนสอยู่ในนั้นเบาๆนะครับแล้วก็อาจจะใส่กุ้งใส่ปูอัดใส่อะไรก็ได้ใส่หมูสับใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ที่นี่ใส่ไข่หอยเม่น
นี่ หมูสับหมูสับ แม่ทำให้ทานใส่หมูสับ นี่ไงเขาถึงได้ดัง
โอ้โห
อร่อย
มันจะมีกลิ่นของเขาคุณผู้ชม มัน ทะเลเลยล่ะไม่เหมือนกับ โปเก้นี่เราเคยทานที่อื่น
ถ้าเป็นหมูสับ
ส่วนใหญ่ เขาจะใส่มายองเนสมั่งล่ะ
มีเมยองข้างใน
ออกครีมอะไรเงี้ยมีเมโย <laughs> มี อันนี้ไม่มีความเป็น
ไม่มี มี
ครีมแบบฝรั่งนะ
แต่ไข่หอยเม่นทั้งนั้น
แต่มีไข่หอยเม่นอยู่ในนี้ถึงบอกว่ามาแล้วต้องลองทานดูฮะ
อย่างเดียว
เปิดออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะ
ครับ
เดือดแล้วพี่เอ๋
นี่
เขาบอกว่า บอกไม่ให้ใส่อะไรใช่ไหม
วางตรงนี้
อ๋อตรงนี้ไอ้ต้องเหยาะซอสนั่นน่ะ
อันนี้
ขวดนะขวด
เอาขวดมา ขวด
มาให้เขาเดือดให้เขาเดือด
อันนี้ พี่ๆที่ร้านแนะนำว่าใส่ซอสลงไปแล้วก็ต้มไปด้วยกันเลยนี่ขอบพระคุณครับคุณรุตครับ ในระหว่างนี้เราก็จะปิ้งทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะครับค่อยๆ จะได้ทำให้ เขาสุกแล้วค่อยๆชิมเอาวางลงไปก่อนแล้วก็โรยบนนี้
แล้วมาเจาะอย่างนี้
นั่นแหละนะครับ
ปลาให้วางตรงกลาง
จะได้สุกเร็วๆนี่กุ้ง
กุ้งวางข้างๆได้
ส่วนปลาหมึกเนี่ยเป็น คู่แค้นกับคุณนิรุต เจอกันไม่ได้
เจอไม่ได้
ตรงนี้เอาละคุณผู้ชม
เข้าไปข้างในหน่อย
เข้าไปข้างในชิดในชิดใน
ชิดในชิดใน
ชิดในเรียบร้อย
ยังใสๆอยู่เลย
ครับ
ผมหม่ำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดูซิว่า หวานไหมนะ
เป็นไงฮะ
อย่างที่พี่เอ๋บอกอะ
ครับ
เขาอยู่ติดทะเล
อยู่ตรงนี้เองนี่ข้างหลังนี่คุณผู้ชมส่วนเจ้าปลานี่คุณผู้ชมมากลับมาเรื่องปลาหน่อยปลานี่คือปลาอาจิฮะเนี่ยคือปลาสีกุลที่บ้านเรามีนั่นแหละครับตรงนี้เป็นสลัดแล้วเป็น
เอากลับมาเรื่องปลา เดี๋ยวอะไรพี่เอ๋ทานไม่ได้
ผมขออนุญาต ราดน้ำสลัดคุณผู้ชม สดชื่น
เบาวางไว้ก่อนนะใช่ไหม นี่พี่เอ๋ยังปิ้งอีกเหรอนี่ผมกินแล้วเนี่ย โอ้โหดูดิ ดูสิ ดูที่การตัดไม่ให้ขาดจากกันเนี่ย ดูซะก่อน
ตัดไม่ให้ขาดจากกันเหรอ
ใช่ เราจะไม่ขาดจากกัน สดมากครับ สดมากท่านผู้ชมแล้วก็เขาจะหวานนุ่มไม่มีเหนียว
อร่อยอ่ะ
กลับ
กับนี่
นั่น
กับ
ผมทานต่อแล้วนะ
เอาละทานแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่คือจะทานจริงจังแล้วนะ
อันนี้เราสำเร็จแล้ว เราทานจริงจังแล้วท่านผู้ชมครับ
ทานจริงจังคุณผู้ชมมาทานด้วยกัน
ท่านผู้ชมทานข้าวกับเราเลยนะก่อน
ครับ จิ้มปลาสีกุลนี่
ราด ไอ้โชยุบนนี้หน่อยไหม
จิ้ม ไม่ขาวเละ
โอ้ไม่เอานะ
ฮะ
มีไส้มาก
ไม่มือ
ไม่มีเหรอข้าวเปล่า
สาหร่ายก็ที่นี่ ลองมันด้วยนะครับตัดเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยเชียว แล้วก็ตัวปลาเนี่ยนุ่มมาก นุ่มมาก แต่โชยุ
นิดหน่อย
ของจังหวัดนี้
นิดหน่อย
ที่มีท้ายๆออกหวานๆหน่อยนะฮะนี่เลย ปลาย่างที่นี่อร่อย นี่คือมื้อที่ประทับใจอีกมื้อคุณผู้ชมครับร้านอามากุสะไดเซนคุระนี่อยู่ที่อำเภออามากุสะนะครับจังหวัดคุมาโมโตะนี่คือการเที่ยวแบบสบายๆเล็กๆแบบนี้คุณผู้ชมครับแต่จริงๆถ้าคุณผู้ชมไม่ต้องสั่งข้าวแบบนี้นะ เอาข้าวนี่ก็พอแล้วเพราะว่าอร่อยมากข้าวที่นี่อร่อยมากจริงมื้อนี้ต้องเรียนว่า
ถึงว่าจะเป็น อำเภอเล็กๆแต่อาหารใหญ่ๆอร่อยมากเลย
สุดยอดคุณผู้ชมครับ